สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม Battle Spirit DS นะครับ ก็เป็นเกมจากเครื่อง Nintendo DS อันนี้เล่นใน Emulator นะครับ บนมือถือเนาะ ก็ส่วนตัวเพิ่งมารู้จักกับเกมนี้นะครับ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะ แล้วก็ฝึกเล่นนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ อันนี้ก็เลยมาเริ่มเล่นใหม่นะครับ เพราะว่าอยากเอามาลองทำเป็นคอนเทนต์ในช่องดูเนาะ เห็นคนไทยเล่นอยู่บ้างนะครับผม ก็ถ้าพูดถึงเกมจากแฟรนไชส์ Battle Spirit เนี่ย ส่วนตัวผมจะรู้จักจากของ PSP มากกว่านะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะเป็นเกมแนว Action 3D นะ ก็อัญเชิญ Spirit แบบเป็นโมเดล 3D เลยนะ มันก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะรู้สึกแบบแปลกๆไปนิดนึง เพราะว่า Battle Spirit มันเป็นการ์ดเกมนะครับ ส่วนอีกเกมนึงเนี่ยจะเป็นแนว RPG เลย คล้ายๆ Mon Hun นะครับ ก็เป็นล่า Spirit อะไรประมาณนั้น แล้วก็เพิ่งมารู้จักกับเกมนี้เนาะ เป็นแบบทำสไตล์เหมือนในการ์ตูนเลยนะ ก็เลยอยากเล่นนะครับผม อันนี้ก็เริ่มเล่นใหม่นะครับ คลิปนี้คือผมมาอัดเสียงพากย์ทีหลังนะครับ เพราะว่าเกมเต็มเนี่ยมันนานมากนะครับ คือเล่นแบบ 30-40 นาทีเลย คือถ้าให้คนดูมาดูคลิปเต็มเนี่ย ผมว่าโอ้โห เบื่อกันแบบชิบหายเลยนะครับ ผมก็เลยอัดแล้วก็มาเร่ง speed แล้วก็มาพากย์ทีหลังดีกว่านะครับ คนดูจะได้เห็นภาพรวมเกมได้ง่ายมากกว่านะครับ Starter Deck ของเกมนี้ก็จะมีอยู่ 3 deck เนาะ ก็คือแดงเขียวขาวม่วงแล้วก็เหลืองฟ้านะครับ ซึ่งผมเลือกเป็นเหลืองฟ้านะ จริงๆเนี่ยผมแอบไปลองเล่นมาแล้วนะครับทั้ง3 deck เลยนะ จะบอกว่า deck ที่เล่นง่ายเนี่ยก็จะเป็นแดงเขียวกับขาวม่วงนะครับ ส่วน deck ที่แบบเล่นยากนะ คือใช้คำว่ากากเลยก็คือเหลืองกับฟ้านั่นแหละ เพราะว่าการลุกมันน้อยนะครับ ไม่ค่อยเก่งนะ อันนี้คือพูดถึง starter ที่เกมเขาให้มานะครับ มันแย่จริงๆนะไอเหลืองฟ้าเนี่ย แล้วก็ต้องบอกว่าบอทเกมนี้นี่คือแบบรู้มือเลยนะครับ คือเล่นตอนแรกเล่นใหม่ๆเนี่ยผมแพ้นะ คือยังไม่เข้าใจแบบว่าบอทมัน เอ๊ะทำไมบอทมันรู้มือแล้ววะอะไรอย่างงี้นะครับ แต่พอลองเล่นไปสักพักนึงก็พอจะจับจุดได้แล้วว่าบอทมันเล่นประมาณนี้นะ เราต้องเล่นสไตล์แบบว่าปูบอร์ดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยๆเคลียร์บอร์ดไปเรื่อยๆเนาะ พยายามแบบให้มือมันเหลือน้อยนะครับ เพื่อลดโอกาสโดนแฟตสวนอะไรเงี้ย ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับผมประมาณนึง มาดูเกมดีกว่านะครับ มัวแต่แพร่มไปเรื่อยนะ ก็ช่วงแรกก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ปูบอร์ดไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็แปะบ้านเหลืองไปใบหนึ่งนะครับ บ้านเหลืองใบนี้นะครับ ก็คือถ้าใบเหลืองเราตายนะ สปิริตเหลืองตายจะได้คอ 1 เม็ดวาง reserve เนาะ อันนี้ก็โดน magic ถอด core นะครับ ก็คือถอดทั้งคู่เลยนะ ถอด core ทั้งหมดบนสปิริตนะครับ ซึ่งเราจะเป็นคนเลือกก่อนนะ ตอนแรกเดี๋ยวผมเข้าใจเอฟเฟกต์มันผิดนะครับ คิดว่ามันถอดเม็ดเดียว ผมก็เลยไปเลือกฟอกเกอร์นะ เพราะว่าฟอกเกอร์มันมี core เยอะ แต่ว่า มันเลือกมันถอด core ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมพลาดเองนะ ก็เสียฟอกเกอร์ไปฟรีๆนะ เพราะว่าฟอกเกอร์เนี่ยมัน BP เยอะกว่าพิยอนที่ผมมีนะครับ เพราะว่าจะใช้ฟอกเกอร์เป็นการลุกไงตอนแรกอะ คือด้วยความที่แบบการ์ดมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นไปที่การ์ดที่ BP สูงๆซะส่วนใหญ่ที่จะเน้นเอาไว้ใช้ลุก อะไรประมาณนี้ครับ ตีเคลียร์บอร์ด เนาะ ซึ่งสีเหลืองเนี่ยมัน BP น้อยนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ย การ์ดบนมือที่ผมมีนี่คือตอนนี้คือแบบ โอ้โห เกลือมากๆเลยนะครับ เล่นยากนะครับ เล่นยากเพราะว่าเจอสีขาวด้วย บอร์ดเขาแข็งเนาะ นี่ก็สั่งโคอาล่าตีนะครับ โคอาล่าก็ความสามารถก็คือเมื่อตีมันก็จะตายเลยนะครับผม ซึ่ง อันนี้เอามาเล่นเอฟเฟกกับ Nexus นะครับผมจะได้คอวอย1เม็ดเนาะ แล้วก็ได้ยิง life มา1นะครับ ศัตรูเหลือ life 4เนาะ ฝั่งนู้นก็แปะบ้านนะครับผมบ้านขาวนะ ความสามารถก็คือเมื่อบล็อกก็จะบวก BP 1000 นะครับ แล้วเขาก็ ลงช้างนะครับ ช้างตัวนี้เมื่อบล็อกก็จะบวกอีก 2,000 นะ คือการที่จั่วได้แต่ละ turn นี้คือไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ นอกจากลงปูบอร์ดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า บางใบเนี่ยความสามารถก็ไม่มีนะครับ เอฟเฟกก็ไม่รู้จะเอาไปเล่นอะไรได้นะ ก็ได้แต่ปูบอร์ดรอรับไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นก็ปูบอร์ดนะครับ แต่ว่าไม่ทำอะไรเนาะ step เดิมนะฝั่งนู้นก็ปูบอร์ดหนาเหมือนเดิมนะฮะซึ่งดูจาก BP แล้วเนี่ย ฝั่งผมนี่ตีไม่เข้าเลยนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ดูเชิงไปเรื่อยๆนะครับ อัพเวล Nexus เป็นเวล3นะครับตอนนี้ แล้วก็ปูบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ลงสีเหลือง นี่ก็สั่งตีนะครับ สั่งพิยอนตี แล้วก็ จะสั่งตัวเหลืองอีกตัวหนึ่งตีด้วยนะครับ เพราะว่า จะเอาจั่วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้อัพ Nexus เป็นเวล2แล้วนะ เวล2ถ้าการ์ดเหลืองตายจะได้จั่วนะครับ อันนี้คือตั้งใจจะ เอาการ์ดเพิ่มนะ เพราะว่าบนมือตอนนี้นี่คือแบบการ์ดเกลือมาก ซึ่งก็แน่นอนครับผมว่า ตายคู่นะครับ ไม่ใช่ตายคู่ดิ สปิริตผมว่าตาย2ตัว นะ ฝั่งนู้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้จั่วมา 2 ใบนะครับ แต่ต้องบอกว่าการ์ดที่ได้ก็คือเกลือเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ life ผมยังเหลือ 5 นะสปิริตมี 3 นะครับ ผมมั่นใจว่ากันอยู่นะครับใน turn หน้า ฝั่งนู้นก็แปะบ้านม่วงนะครับ ความสามารถของใบนี้ก็คือ ถ้าการ์ดสปิริตฝั่งตรงข้ามนอนก็จะได้จั่ว 1 ใบนะครับ ซึ่ง อันนี้ต้องบอกว่าผมเล่นยากมาก เพราะว่าใน Attack Step ของผมเนี่ย ต่อจำนวนการ์ดที่ผมนอนเขาจะได้จั่วใช่ไหม ซึ่งเขามีโอกาสได้ magic ขึ้นมือแล้วก็สวนผมนะครับ อันนี้ก็เริ่มยากแล้ว แต่ว่า อ่ะก็ต้องไปต่อนะครับ เขาตีมานะผมก็รับ life นะครับ ช่วงนี้ก็จะรับ life รัวๆเลยเพราะว่า เอาไว้ turn หน้าเผื่อได้ลุกนะครับ จังหวะนี้ก็จะบล็อกนะครับ เพราะว่าจะ flash magic สวนนะครับ คือด้วยความที่แบบการ์ดบนมือไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะ ผมก็เลย พยายามทำเท่าที่ทำได้นะ ก็เลยจะ ฆ่า ฝั่งนู้นสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ flash magic ไปนะ ใบนี้ความสามารถก็คือสปิริต1ตัวของเราจะ เลเวลเพิ่มขึ้น1นะครับ ซึ่ง เจฟฟี่ผมเนี่ยเวล2มัน 5,000 เนาะ ของคู่แข่งเนี่ยมัน 4,000 เนาะ ก็ได้ค่าตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังดีเนาะ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมปูบอร์ดนะฮะ ตอนนี้ก็จะลงให้หมดทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าคอก็พออยู่นะ ก็ตอนนี้มีสปิริตอยู่ 7 ตัวนะครับ ถ้าดูจากสปิริตฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ย ผมสามารถที่จะจบ life ได้นะ ถ้าเขาไม่สวนไม่แฟดสวนผมนะครับ แต่อย่าลืมว่าเขามี Nexus ม่วงอยู่ก็คือถ้าการ์ดผมนอนเขาจะได้จั่วหนึ่ง ซึ่งมันมีโอกาสที่เขาจะได้ magic ขึ้นมือแล้วแฟดสวนผมนะครับ ซึ่งจังหวะนี้คือผมวัดดวงเลยนะว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ ถ้าผมตีหมดหน้าตักแล้วเขาไม่แฟดเนี่ยผมจะชนะนะ แต่ถ้าเขาแฟดสวนคือผมแพ้เลยนะครับ ตีครั้งแรกไปนะครับ เขาก็บล็อกด้วยเฟนริวนะครับ เอฟเฟกต์เฟนริวก็คือเมื่อบล็อกบวก 1,000 แล้วก็จาก Nexus อีก 1,000 เป็น 5,000 นะครับ ก็แน่นอนว่าสปิริตผมตายนะ ตีไปครั้งที่2เขาก็บล็อกด้วยช้างนะครับ ช้างก็บวก 2,000 นะ แล้วก็ Nexus บวกอีก 1,000 เป็น 7,000 นะครับ ก็ตายเหมือนเดิมนะสปิริตผม ตอนนี้สปิริตเหลือ 5 ตัวนะครับ ก็ตีครั้งที่ 3 นะครับ วัดใจว่าเขาจะแฟดหรือเปล่านะ เขาไม่แฟดนะครับ ก็น่าจะรับ life นะ ตรงนี้ แล้วเขาก็จะได้จั่วอีกนะครับ บนมือเขาก็จะมี 8 ใบนะ ยิ่งการ์ดมือเยอะก็ยิ่งเสียวนะครับ ว่าจะโดนแฟดสวนนะ ตีไปอีกทีนึงนะครับ ครั้งที่ 4 นะครับ เขาไม่แฟดนะครับ ก็ได้มาอีก life หนึ่งนะ ตีครั้งที่ 5 นะครับ มาดูว่าจะแฟดหรือเปล่านะ เขาได้จั่วขึ้นอีกแล้วครับ เป็น 9 ใบแล้วนะ แฟดไหม แฟดหรือเปล่า ไม่แฟดนะครับผม ได้มาอีก life หนึ่งนะ เหลือ life สุดท้ายนะครับ อันนี้โอ้โหลุ้นสุดๆนะ ถ้าโดนแฟดนี้คือแบบจบเลยนะครับผมตายเลยนะ แล้วการ์ดเขา10 ใบแล้วครับ 10 ใบมันต้องมี magic บ้างแหละนะ คือต้องโดนสวนแล้วแหละจังหวะนี้ แต่เขาไม่แฟดนะครับผม โอ้โห คือแบบโคตรโชคดีเลยครับ ชนะมาได้แบบ คือแบบวัดดวงจัดๆนะ แล้วก็ได้มา 300 เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Battle Spirit DS ก็ไว้อนาคตนะครับ เดี๋ยวมาเล่นอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม